ผมพาชมข้ามไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด-19 อย่างต่อเนื่องนะครับ และก็ถือว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดด้วย เป็นสีแดงเข้มเลยครับ โดยการประกาศมาตรการควบคุมอย่างเคร่งครัดก็ทำให้ส่งผลนะครับกระทบต่อหลายภาคส่วนด้วยกัน คุณวสันต์ปัญญาเรือนครับรายงานสดจากที่อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ครับคุณวสันต์ครับ
ครับจังหวัดเชียงใหม่พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ 10 คน ซึ่งถือว่าลดลงอย่างต่อเนื่องแต่การระบาดตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์และเป็นไฮซีซั่นของจังหวัดเชียงใหม่ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวลดลงเป็นจำนวนมากครับ กลุ่มที่ได้รับผลกระทบเป็นกลุ่มแรกๆก็คือผู้ประกอบการโรงแรมและที่พักครับ บรรยากาศโรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่เป็นไปอย่างเงียบเหงาหลังจากที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา ผู้ประกอบการโรงแรมระบุว่าที่ผ่านมาจะมีนักท่องเที่ยวจองห้องพักและเดินทางมาเที่ยวตลอดทั้งปีหลังจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในช่วงต้นเดือนเมษายนนักท่องเที่ยวลดลงจำนวนมากแม้จะปรับลดราคาค่าห้องพัก จึงอยากให้ภาครัฐให้ความสำคัญกับผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบอยู่ในขณะนี้ครับ
เชียงใหม่เปิดเซนบ็อก เชียงใหม่ ฉีดวัคซีน นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มองว่า นี่ขนาดเราผู้ประกอบการเราก็ยังมองว่าเฮ้ยเชียงใหม่เขาทำไอ้ภูเก็ตทำยังไงเราก็จะไป พบปะผู้ประกอบการ ทางนู้นเอามาทางนี้ และทางนี้ก็ไปทางนู้นบ้างก็ถือว่าเป็นการ ส่งเสริมการขายขึ้นมาส่วนหนึ่ง ในของภาคท่องเที่ยวก็คือสมาคมท่องเที่ยวและสภา ตอนนี้เรากำลังจัดแคมเปญอยู่ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ขณะที่การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในจังหวัดเชียงใหม่ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มจากการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนทำให้ผู้นำชุมชนบ้านโพทองเจริญอำเภอดอยสะเก็ดต้องตรวจคัดกรองอย่างเข้มงวดเพื่อคัดกรองคนเข้าออกหมู่บ้านและป้องกันการแพร่ระบาดสู่ภายนอกหลังยังพบผู้ติดเชื้อในชุมชนเพิ่มขึ้นครับ
ต่อไปนี้เราก็จะมีมาตรการเข้มข้นก็อยู่ประมาณเกือบถึง 24 ชั่วโมง จนถึงประมาณ 3 ทุ่มหรือว่ารถถึงจะเงียบครับตอนเย็นช่วงของกลางคืนนะครับ กลางวันเราก็จะมีกะตั้งแต่เช้าจนถึง 6 โมงเย็น แล้วตอนเย็นก็จะมีเทศบาล มาร่วมด้วยมาดูมาตรวจสอบเรื่องของการเข้าออกของชุมชน มาตรการที่เข้มข้นก็คือผู้ที่มาจากต่างถิ่นเราจะขอ จดเลขบัตรไว้ขอเบอร์โทรศัพท์ไว้ ที่ว่ามีความจำเป็นจริงๆที่ต้องผ่านด่านคัดกรองตรงนี้เข้าไปภายในหมู่บ้านครับ
ล่าสุดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงพื้นที่สำรวจความต้องการวัคซีนของประชาชนเพื่อยืนยันจำนวนที่แน่นอนโดยได้ประสานงานกับหน่วยงานในท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและอสม.ให้ร่วมกันดำเนินการสำรวจพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนในการลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมโดยจากการลงพื้นที่เมื่อวานนี้มีประชาชนมาลงทะเบียนแล้วกว่า 1,000 คนครับ แม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในจังหวัดเชียงใหม่จะดีขึ้นและมีผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ลดลงอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงอาจจะมีการคลายมาตรการบางอย่างในช่วงบ่ายนี้ครับ แต่ว่าก็ยังคงเน้นย้ำให้ประชาชนนั้นป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัดครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณวสันต์ครับจาก